มาหยัง มาส่องเบิ่งไดหรือมาหยัง มันเป็นอยู่บ่ละบาด ดากอยู่นี่
พอละ ก้น
เดี๋ยวกินคะน้าเสร็จแล้วก็จะได้ชมทานตะวันต่อนะคะ ทานตะวันกับบักแตงโมไม่รู้หนานอะไรกันแน่นะคะ ผสมปนเปกันไปหมดเลยนะคะ แคดแลดบ่พอเพียงหัวเข่ากะสะลึงอยากออกดอก เบิ่งแหน่ ทานตะวันข่อยก็ดี แตงโม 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 บ้านหมู่เจ้าเก็บแตงโมแบบใด บ้านข่อยเบิ่งมือมัน ว่ามันเหี่ยวบ่
เหี่ยวดอก เหี่ยวแล้วสมมุติมันเหี่ยวมันยังขาดอยู่
แต่ว่ามันดังก้อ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 ง
มันก้องก็ได้ โอ้ย ผักแม่เพียลงหมดนะ
พุ่นบักแตงโมนอนคุลูคิลีอยู่ ไปเก็บมาจักหน่อย
พูนไปถ่ายเอาพูน ตัวนั้นมันทั้งหลาย
มันแห้งแล้ว ทางพู้นเคียมันแห้ง เมืองทางนี้บ่ได้หดน้ำนะ อันเคียมันยังสดชื่นอยู่แบบหลาย บ้านหม่องเพิ่นหดน้ำ เคียมันเหี่ยวหมดแล้ว อาดหมด เบิ่งเด้อ ความเต่าทองมันสิหลายปานใด <laughs> บินว่อนเลย เห็นบ่ ศัตรู แต่เฮาก็ปล่อยมันไป เฮาก็บ่ฉีดยาฉีดหวานเด้ นะ เดี๋ยว อ่ะ มา มันหลายปานใด ความเต่าทอง ดู มีเกาะอยู่ทุกใบจ้า หลายปานใดก็เบิ่งเอา เบิ่ง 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 มันไต่ออกมาจากตรงนี้ ดงแมลงเต่าทอง